สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูสุอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา วันนี้ครูสุจะมาสอนในหัวข้อเรื่องเพศศึกษานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับความหมายของเพศศึกษาก่อนนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ
จะมาพูดคุยบอกเล่าและทำความเข้าใจกับเด็กๆนะคะก่อนที่เราจะเข้าใจคำว่าเพศศึกษาเนี่ยเราต้อง
รู้ก่อนคำนี้คำสำคัญเลยก็คือเพศ เพศหมายถึงอะไรคะ เพศหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศอะไร เพศชายหรือเพศหญิง แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีทั้งสองเพศอยู่ในคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะทางเพศโดยกำเนิด เป็นลักษณะทางสรีระร่างกายของเรา หรือเป็นลักษณะความประสงค์ของเจ้าของสรีระร่างกายนั้นว่าอยากจะเป็นเพศอะไร เพราะในปัจจุบันเนี่ยในวงการทางในในวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยล้ำหน้ามากเลย สามารถที่จะผ่าตัดแปลงเพศจากชายเป็นหญิงจากหญิงเป็นชายได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือความหมายของความประสงค์ของเจ้าของสรีระนั่นเองนะคะ เพศจึงหมายถึงเพศสภาพที่บ่งบอกว่าเราเป็นชายเป็นหญิงโดยบ่งบอกจากอะไร เห็นง่ายๆเลยก็คืออ่าอวัยวะเพศใช่ไหมคะลูกคำต่อไปที่เด็กๆต้องรู้คำที่สองก็คือคำว่าเพศวิถีนะคะ เพศวิถีเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรมสังคม ค่านิยมหรือความชอบส่วนบุคคลด้านเพศของตัวเองนะคะ เช่น บางคนเนี่ยปรารถนาที่จะแสดงออกทางเพศที่ตัวเองอยากจะเป็น อยากจะมี ซึ่งอาจจะแตกต่างกันบางคนเป็นผู้หญิงอยากจะแสดงออกทางเพศเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ หรือเป็นผู้ชายอยากจะแสดงออกทางเพศเป็นผู้หญิง อันนี้ก็ไม่ผิด ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับเพศกำเนิดของตัวเองก็ได้ คำว่าเพศวิถีคือคำสองคำที่มารวมกัน คำว่าเพศอ่ากับคำว่าวิถี วิถีก็คือชีวิตการดำเนินในยุคปัจจุบันในโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย พอไปรวมกับคำว่าเพศจึงทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านเพศนั่นเอง เด็กๆเห็นธงสัญลักษณ์ที่มีหลายสีไหมคะ อันนี้คือธงสัญลักษณ์ที่แสดงออกให้เห็นว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมีเพศที่เยอะแยะมากมายมากกว่าเพศชายและเพศหญิงนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าเพศศึกษาที่เราจะมาพูดกันวันนี้ เพศศึกษาคืออะไร คือเรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวหรือเปล่าอ่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนั้นแค่ส่วนหนึ่งของเพศศึกษา เพศศึกษาในความหมายก็คือกระบวนการเรียนรู้ทุกช่วงวัย ทั้งชายและหญิงก่อให้เกิดประสบการณ์ทำให้บุคคลเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตนับตั้งแต่เกิดจนตาย ทั้งในด้านความรู้ ทัศนคติ และการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมในเรื่องเพศ เพื่อที่จะสามารถปรับตัว และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม ร่วมกับคนเพศเดียวกัน หรือคนต่างเพศได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นี่คือคำนิยามของคำว่าเพศศึกษานะคะ และวันนี้คือ สิ่งที่คุณครูจะมาพูดถึงเป็นจุดสำคัญเลยว่าทำไมเราต้องเรียน เราต้องเรียนรู้และเราต้องสอนเรื่องเพศศึกษากัน เพราะเพศเนี่ยนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน เพศศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคนทุกเพศทุกวัยที่จะต้องเรียนรู้และปรับตัวเพื่อที่จะอยู่รอดในสังคมนั่นเองนะคะ เพศศึกษาจึงไม่ใช่แค่เรื่อง สิบแปด บวก หรือไม่ใช่แค่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวอ่าเพศศึกษาจะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะศึกก่อนที่จะสายไปอ่าใช่ไหมคะ เพราะถ้าเราไม่เรียนรู้เราจะทำไม่เป็น เราจะป้องกันไม่ได้ แล้วผลที่ตามมาเราจะไม่พร้อมรับมันอ่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาจากการมีเพศสัมพันธ์ การปฏิสนธิของไข่และอสุจิอ่าลูกหมาลูกแมวอ่าลูกหมู ลูกหมาลูกแมวเนี่ยก็เกิดมาจากอ่าตัวผู้และตัวเมียผสมพันธุ์กัน มนุษย์ก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งมนุษย์ก็เกิดการปฏิสนธิการเอ่อการการมีเพศสัมพันธ์กัน และมีการปฏิสนธิของไข่และอสุจิใช่ไหมคะอ่าอย่างรูปเนี่ยอย่างคุณแม่ตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เพศสัมพันธ์มีได้ไหมมีได้ค่ะ แต่ต้องมีเมื่อที่หนูพร้อมแล้วอ่าและหนูต้องรู้ด้วยว่าถ้าหนูมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผลที่จะตามมาเนี่ยคืออะไรนั่นเอง เช่นหนึ่งมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ หนูพร้อมหรือยัง ถ้าหนูตั้งครรภ์ตอนนี้ หนูพร้อมที่จะเลี้ยงดูคนอีกคนที่จะเกิดมาแล้วหรือยัง หรือถ้าหนูมีเพศสัมพันธ์ หนูมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ ติดเชื้อโรคทางเพศสัมพันธ์ได้อ่าเด็กๆพร้อมที่จะดูแลมากน้อยแค่ไหน มีกำลังที่จะดูแลตัวเองได้แล้วหรือยัง เพศศึกษาที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ สรุปได้ง่ายๆเลยว่าเพศศึกษาคือการเรียนรู้เพื่อการอยู่รอดอย่างปลอดภัยและมีความสุขกับชีวิต
เด็กวัยรุ่นยุคนี้ต่างก็มีโทรศัพท์ส่วนตัวกันหมด การเข้าถึงต่างๆก็ทำได้โดยง่าย และผู้ปกครองเองก็ไม่รู้ว่า แต่ละวันเขาเปิดดูอะไรบ้าง ครอบครัวจะป้องกันหรือแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงครับ
ผู้ใหญ่ในบ้านต้องเป็นคนเปิดประเด็นก่อน โดยอาจจะเลือกจากเรื่องที่ใกล้ตัวลูกในวัยนั้น ถ้ามีเรื่องของวัยรุ่น เขากำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว พัฒนาการทางเพศปกติ เช่น ผู้หญิงมีประจำเดือน มีหน้าอก ผู้ชายมีฝันเปียก มีในเรื่องของอารมณ์ทางเพศ ลูกจะจัดการอย่างไร เรื่องเพศเป็นเรื่องที่ควรจะคุยกันได้ในทุกๆบ้าน ผู้ใหญ่มักจะคิดว่าเด็กอยู่ยังไม่ควรคุยเรื่องนี้ ยังเด็กอยู่ถ้าคุยเรื่องนี้จะเป็นการชี้โพรงให้กระรอก อย่าลืมนะครับว่าโลกปัจจุบันมันไม่ได้เหมือนโลกเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้ว เด็กไม่รู้จากพ่อจากแม่จากครู เขาจะไปค้นหาเองด้วยความอยากรู้อยากลอง เข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ต ไปคุยกับเพื่อน ไปคุยกับรุ่นพี่ หลายๆทีได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง แล้วเด็กก็ไปทดลองทำ ไปลองเสี่ยงโดยที่ไม่จำเป็น ถ้าพ่อแม่สามารถพูดคุยได้ พ่อแม่สามารถเปิดประเด็นนี้ได้ในบ้าน เหตุการณ์ที่เด็กไปค้นหาข้อมูลทางที่เป็นทางผิดจะลดลงครับ
คุณหมอเน้นย้ำนะครับว่าผู้ปกครองต้องทำให้การพูดคุยเรื่องเพศในวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติ เพราะถ้าเขาเจอข้อมูลเรื่องนี้ในโลกออนไลน์ แล้วเกิดความสงสัย เขาจะได้กล้ากลับมาถาม และเราจะได้ช่วยกันป้องกันปัญหาที่จะเกิดตามมาได้ทันท่วงที
เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้เพศศึกษากันแล้ว ครูก็มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำ
การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบอกความหมายของเพศหมายถึงอะไร เพศศึกษาหมายถึงอะไร จากที่นักเรียนเข้าใจในคาบเรียนวันนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมส่งมาทางไลน์นะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ และชั้นให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูสุก็ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ